ฟัง
ใช่
เด่นเด่นมากจริงๆครับ
ใช่เด็ดมากจริงแต่ไม่ต้องคาดหวังเยอะ
ครับ
นะ
มันเพราะว่ามัน
ครับ
มันดีก็ดีไปเลยผิดหวังก็ผิดหวังไปเลย
ฮะ
นะ
ผิดหวังก็ลบคลิปไปแล้วครับ
ครับผม
ครับ
โอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มยังไงดี
โอเค ก็ ให้จังหวะเราให้แฟนคลับช่วยปรบมือด้วยได้ไหมได้ไหมครับ
เดี๋ยว beatbox ให้ด้วย
เออ ตบมือเลยครับ มือ
โอ้น้ำลายสอแล้วเนี่ย
มา เอ้ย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 วันนี้มันเป็นวันดีมันเป็นวันที่ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบหกแล้วหมดไป สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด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 แล้วก็สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบ มามามาไปเอาไปเอาเอาเจ๊กหนอตาสี่โมนักเจ๊กสี่เจ๊กหนอตาสี่โมนักเจ๊กเจ๊กหนอตาสี่โมนักเจ๊กวัวเจ๊กหนอตาสี่ จิกวัว โอเคไป ติดยิงตัวเลยติดยิงตัวเลยแก แก คืนนี้มีแต่ชินเบคืนนี้มีแต่ชินเบโกเดเดโกเดเด
อันยองชิจ้าอันยองชิจ้าอันยองชิจ้าโยโคเรียโคเรียอันยองชิจ้าอันยองชิจ้า
อ่าอ่า
เดี๋ยวมึงไม่น่าบอกให้กูเล่นอันนี้เลยกูพูดตรง อันนี้ไม่น่าเป็นกูเลยเปีย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอเค โอเค
นี่
ครับ
นี่คือโชว์พิเศษจากเรานะครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ครับผม
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติเรานะครับ
ครับครับ
อ่ะโอเค ที่จริงไม่ต้องร้องเพลงเปิดก็ได้